marc ครับเป็นไงบ้าง Audition ของเรา
สำหรับ marc นะครับ marc จะไม่ถนัดการเต้นครับ marc เลยมีอาวุธอีกอย่างหนึ่งคือเป็นอาวุธที่คู่ใจ marc คือกีตาร์ครับ marc เล่น
กีตาร์
เห็นพี่สาวเล่นเฮ้ยเท่อะติดใจครับเลยเล่นตามพี่สาวครับ
นี่ก็เลย เอากีตาร์มาโชว์ดูครับวันนั้นโชว์เพลงอะไร
ใหญ่กว่าตัวอีกนะฮะ
โชว์เพลงอะไรครับ marc
วันนั้น แต่คงไปไม่ถึงไม่ถึงของ
ร้องก่อนร้องก่อนร้องก่อนร้องทำเพลงไปก่อน
ไม่เวลาชื่อเพลงมันมาเนี่ยเนื้อมันจะมาก่อน
เออ
โอ้ยอย่าเพิ่งถามชื่อเพลงต้องให้เขาทำก่อนพี่
marc เขาเป็นคนตลกครับผมเป็นคนตลกด้วยทำเพลงไปก่อนครับไงต่อ
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าพี่อนันต์อันวาเฮ้ยไม่ใช่ครับ ศิลปินอนันต์อันวา
เดี๋ยวรู้จักไหมคิดถึงไม่ถึง
ใช่
แล้วเกิดทันเหรอ
เกิดไม่ทัน
ก็พี่อนันต์วาไงเขาต้องเรียก
โอ้โห พี่อนันต์อันวา
ถ้าไม่อยากพลาดรายการต่างๆนะก็กด subscribe ตรงนี้เลย subscribe
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง.